สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยนะครับให้กับแฟนคลับได้ทราบกันทุกเรื่องราวทุกความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับเมื่อคืนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอำเภอนี้บอสบอยก็เปิดเผยว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้โอกาสมาแสดง แล้วก็เป็นบ้านของ เอ่อนักร้องบิวจิตนะครับ <laughs> ก็สนุกสนานเต็มที่นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของบอสบอย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะมาอัปเดตให้ได้ดูกันนั่นก็คือเกี่ยวกับอาการป่วยของพ่อหวึ่งนะครับ หรือว่ายายหวึ่ง ก็ต้องบอกกันเลยว่ายายหวึ่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ อยู่กับหมอลำใจเกินร้อยมาตั้งแต่วินาทีแรก เพราะว่าบอสบอยเนี่ยออกจากระเบียบวาทศิลป์ก็ได้ยายหวึ่งนะครับมาด้วยนะครับแอดมินแต่ก่อนแอดมินก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่ายายหวึ่งเนี่ยเพราะว่ายายหวึ่งเนี่ยเป็นถือว่าเป็นสีสันเป็นตลกที่อยู่คู่กับระเบียบวาทศิลป์เล่นกับพ่อเอะอะไรมาต่างๆนะครับพ่อเปียแล้วออกมาอยู่กับบอยเนี่ยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับทุกในช่วงของบอสบอยในช่วงโควิดเนี่ย บอสบอยทำคลิปก็มียายหวึ่งนะครับที่ทำคลิปอยู่เคียงข้างดังนั้น ในช่วงนี้ยายหวึ่งไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงก็ไม่ค่อยมีดังนั้นบอสบอยก็ถือโอกาสตรงจุดนี้นะครับดูแลตอบแทนแม่สุดยอดจริงๆนะครับ
ก็ฉีดสเปรย์เข้าปาก
แต่ว่าก็นอนบ่นอนบ่มื้อคืนนี่
นอน
นอน
นอนหลับ
ไข้กว่ามื้อวานบ่นี่
ไข้กว่าขึ้นหลายเติบอยู่เสียงมันมาอยู่
มื้อแลงก็นอนอีกก็ได้
เสียงมันมาอีก
เออ
เสียงมันมา
คือคือคันขึ้นเล่นบ่ได้ก็อย่างน้อยก็ขึ้นแต่ตลกใหญ่ก็ได้
มัน
ตอนลำก็นอนก็ได้
มันช่วงช่วงช่วงตลกใหญ่บ่ได้คิดนำเดะเพราะว่ามันหลายคนเล่น
คันคิดว่าอยากเล่น เออ
แต่ช่วงเล่นลำนั่น
เออ
นอนฟังเมื่อคืนอยู่
เมื่อคืนคนก็ถามหาอยู่
นอนฟังเมื่อคืนเอ้า มันก็มีผู้เล่นได้อยู่คือคือบ่ขึ้นไปเล่นกูก็เล่นไว้หมดแล้วก็คิดอยู่บาดเพิ่นไอเดะบาดนี้
อืม อืม
บอกอือเฒ่าอั่นพ่อใหญ่ไปเอาอั่นเครื่องมา
แต่ว่านอนหลับอยู่แม่นบ่
หลับหลับหูเมีย
ต้องหลับหลายๆ คือ คือการหลับนี่มันจั่งสิฟื้นฟูร่างกายได้เดะ คันเราบ่หลับนี่มันก็ฟื้นฟูร่างกายบ่ได้
อืม มันมีตัวยาอันเม็ดน้อยๆแหมอัน
เออ
เม็ดน้อย
ไสยาเพิ่นเอายาอิหยังให้แหน่เบิ่งกันน่ะ
อืมเมื่อคืนก็กินยาประมาณตีหนึ่งนี่ล่ะกินนะมื้อเช้าก็ย่างไปพู้นก็เลยไปกินอีก
อืม
เป็นยา ครบสามเที่ย
อืม โรงพยาบาลปิ่น
พายใส่กระเป๋ายาอยู่นี่
ตาดยาแพงปานนี้ขอให้หายเด้อให้เป็นยามโหสถ
โอ้ยผู้ข้าเซาได้เรียนได้นั่นแหน่
อันนี้เขาให้หยอดใส่น้ำดินี่แม่นบ่
อันเม็ดใหญ่ๆ
เออหยอดใส่น้ำ
เออแม่นเอาใส่น้ำขวด
ใส่จักเทื่อไปมื้อละเทื่อ
บ่แม่นมื้อละเที่ยแล้วสิกินแทนน้ำเลยเอาใส่ขวดใส่ขวดเออ
บ่
แล้วยามสิกินแหม
มันจะไปละลายน้ำหลายบ่ได้มันต้องละลายส่ำนี้แก้วเออแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งแหม อันขวดหนึ่งเราแบ่งเป็นสองอันนั้นมันสิเป็นได้แก้วหนึ่ง
เออแม่นมื้อมื้อละเม็ด มื้อละเม็ดอันนี้
บ่
เออกินจักเม็ดแล้ว
บ่แม่นสามแล้วบ่ อยากเซาเนาะ คืนก็เอาใส่
กินยาเกินขนาดเขาให้มื้อละเม็ดตอนตอนก่อนนอนนี่อันเนี้ยวันละหนึ่งเม็ดเนี่ยก่อนนอนผมก็กินยาตัวนี้ดีนี่
อยากเซา อืม เมื่อคืน
มันเป็นเม็ดมันสิเป็นฟู่ออก
อืมเป็นจ้าดคือจั่งอั่นยาลดกรด
เออ มันสิไปกัดคอเฮากัดไอ้เสลด
กินลงไปก็มีแรง
อันนี้ก็กินก่อนนอนนี่เห็นบ่อ่านก็อ่านมีผู้อ่านให้บ่
อันนมอาดอันนั้นอ่านอยู่กินก่อนนอนมันก็กินแล้วมันก็นอนเนาะ
เออก็กินแล้วก็นอนนะ
มันก็กินก่อนนอนมันก็กินข้าวแล้วกินอันนี้ก็นอนหมดซุอัน
อันนี้มีแต่อย่างละเม็ดเหมือนที่หึงบ่แม่น
แม่น
มื้อละเม็ดดินี่วันละหนึ่งเม็ดอันนี้วันละหนึ่งเม็ดบ่ได้กินดูนี่
เมื่อคืนก็นำ เมื่อคืนนำสามเที่ย
ตายซื่อๆมันสิดื้อยาคันเฮากินหลายแล้วเฮาต้องกินเฮาต้องกินหลายตลอดเด้บัดนี้
อยาก
ถ้าเฮากินทีละเม็ดคือยาพวกนี้มันแห้งอยู่แล้วนี่มันระวังกัดกระเพาะ
คิดว่ายาชุดนี้มันสิแรงเพราะว่ามันเป็นโรงบาลใหญ่
แห้งถ้าสมมุติว่าห่วย เป็นเกือบหมื่นพุ่นเดะนี่ค่าหมอ
หกพันสองแล้วเมื่อวาน
<laughs> นั่นแหล้วหักหกหมื่นสอง
อั่น แม่ว่า อั่นเจ้าได้เงินไสล่ะเฒ่าว่าซั้น
เออ
โอ๊ย อั่นบ่แม่นตั้งแต่อันนี้เดะ อั่นให้อาดอั่นเบิดอันนั้นก็สิมีเงินนำเพิ่นนั่นล่ะให้เพิ่นหักเอาโลด
เออผมสิจ่ายดอกค่าหมอนั่น
อันบ่อันนั้นแหม อั่นหมื่นหนึ่งส่งไปให้แม่เสียประกัน
โอ้เออค่าหมอนี่ผมรับผิดชอบ
อืมของอ้ายอาด
อ่าอันนี้
หาของนำหัวหน้าเด้อ
อันนี้มื้อละสองมื้อละสองเที่ยเที่ยละเม็ดนี่อันนี้มื้อละสามเที่ยโอ้มันกินหลายขั้นตอนตัวนี้ อันนี้ซุ่มนี่ซุ่มเม็ดน้อยๆนี่
เออ กินก่อน
เม็ดเดียวต่อมื้อมื้อละเม็ดเท่านั้น
บ่
เออ
เมื่อคืนก็สามเที่ยเมื่อคืน
อันนี้มื้อละสองเม็ด มื้อละสองเม็ดกินสองเที่ยเที่ยละเม็ด
อืม
อันนี้กินเที่ยละเม็ดสามเทื่อหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นอันนี้เม็ดเดียวนี่เม็ดฟูนี่
อืม
เม็ดหยดน้ำนี่
อืม
อันนี้ให้เขาให้พ่นจมูก
เขาดังแล้วหูดังแล้ว
เออเขาพ่นไป
พ้นแล้วมื้อนี้ก็พ้นแล้ว
อืม จัง ไปให้เศร้าให้เป็นยามโหสถ
อันไสล่ะ อันนี้ก็ใส่คอนี่ จวดจวดเข้าคอ
เอออันนี้ก็จะพ่นข้อ เอา
ผู้ใดถามว่า
ให้ปูชีวกโกมารภัจ
อั่น
เพิ่นเฮ็ดให้หายเด้อให้เป็นยาม้โหสถ
โอ ยสิกินก็ยกขึ้นใส่หัวพู้นเดะนี่สาธุเด้อเซาเด้อ ผู้ข้า
แอดมินนะครับต้องบอกเลยว่ายายวึงเนี่ยหรือว่าพ่อบึงเนี่ยเป็น
อันนี้เขาเจ้าว่ามีคือบ่มา
ถือว่าเป็นศิลปินบุคคลสำคัญของวงการหมอลำนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะหมอลำใจเกินร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านหนึ่งศิลปินนะครับที่อยู่คู่
เอาเอาเยี่ยมยามกับพี่กับน้องแหน่อันอยู่หลัง
วงการหมอลำเนี่ยมายาวนาน แล้วก็
มาอยู่แต่ว่า
ถือว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง
พี่น้องอั่น คันบ่จำเป็นเหตุสุดวิสัยอีหลี
สำหรับพ่อวึงนะครับ
อีหลีนี่
แล้วก็เป็นคนที่บอกเลยว่า
บ่นอนด เพิ่นผู้นี้
สู้งานนะครับ
มักเล่นมัก
แทบที่จะไม่อยากอยู่อยากอยากละอยากลาเลยนะนะครับ
เนี่ย ออกเวทีหาพี่หาน้อง มื้อแลงเล่นอันเสียงจั่งใด
ถึงไม่สบายนะครับแต่ก็เป็นห่วงการแสดง
ก็ ไป ตั้งแต่ปวดขาได้หามขึ้นเวทีเขาก็เฮ็ดมาแล้ว
บนเวทีอยู่เป็นประจำนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อหวึ่งนะครับให้หายเร็วๆนะครับกลับมา
อันนี้คอแหบไอไอแหบ เขาสิแหบหู ขึ้นก็ไข้ ไอบ่ไข้เดะ
สร้างสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยให้กับแฟนคลับ
แต่คันเว้าไปมัน ไอก็ คันคันบ่อยู่ก็ไอขึ้นมา
นะครับได้ดูได้ชมได้
คันเวลาไอมันสิวินเดะ
หัวเราะกันเพราะว่ามุกต่างๆ
มันโรคตัวใหม่อิหยังบ่เคยเป็นจักเทื่อ
การเล่นต่างๆ ในบทลำเรื่องนี้ต้องยกให้นะครับ
คันไอนี่มันสิวิน บ่เห็นหุ่ง
ยกให้พ่อหวึ่งเลยบอกเลยว่าประสบการณ์ที่
บัดนี้ไข้เซาแล้ววิตามินซีก็บ่เป็นวิตามินซีตลอดแล้วซื้อ
สั่งสมมานี่
อืม
แผ่วพราวไม่ธรรมดาแล้วก็
โอเคอยู่ครับ
เล่นกับบอสบอยนี่
ส่งข่าวว่ามี
ขอบคุณหลายหลาย
บอกเลยว่า
มื้อเช้า
เด้อพี่น้องที่
เข้าขากันสุดๆ ยังไงขอให้
บ่ได้ไปไส
กำลังใจ
หายวันหายคืนนะครับ
บ่ได้ ตายจากแต่ว่าเลาไอเลาก็เลยบ่ได้ขึ้นฮ้านมื้อแลงนี่